ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้นะครับวันนี้คลิปที่สอง ต่อจากอ่าหนึ่งร้อยสามสิบรุ่นหก อี โอ นะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาดูเจ้ามาตรวจเช็คดีกว่านะครับเราไม่ต้องมาดูแล้วนะครับเพราะรถเราเสร็จเรียบร้อยเราจะพาพี่ๆน้องๆครับมาตรวจเช็คหลังจากที่เราได้ทำการซ่อมบำรุงนะครับก่อนที่จะจัดส่งถึงมือคุณลูกค้าหรือว่ามาดูตรวจเช็คนะครับ สินค้านะครับหลังจากเราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยโอ้เครื่องบินพี่น้อง โอ้ บรรยากาศกลับเริ่มกลับมาแล้วครับหลังโควิดจาง นะครับเริ่มเครื่องบินเริ่มขึ้นดูครับ เสียงอาศีสันแน่เพราะว่าโรงงานของเฮานะครับอยู่ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งกิโลนะครับจากปากทางมาได้พี่น้องแมนลันเวย์ด้วยครับแต่ลันเวย์กับประมาณสามโลครับฮอด นะครับ อ่ะนะครับฮอดใช้สำคัญคือบินบินพานลืมเลยนะครับวันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาตรวจเช็คนะครับอุปกรณ์ต่างๆหลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายจากคุณลูกค้าจากจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่ยนต์มากๆเลยนะครับที่ไว้ใจกับบริษัทเล็กๆของเรานะครับได้ดูแลรถคันใหม่ของคุณพี่ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาดูกันว่าหลังจากเราทำการซื้อขายเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบริษัทบางนาตกแต่งรถเป็นยังไงมั่งนะครับ นะครับก็เอา แรกๆเลยนะครับก็จะมีตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับตัวนี้ เราทำให้ใหม่เด้อนะครับนี่ นะครับอาจจะมีฝุ่นแน่พี่น้องมาท่านในล่างนะครับ นี่นะครับ ก็มีตะแกรงกันกระจกวางรองเท้า บันได วางรองเท้านะครับ ก็จัดให้นะครับพร้อมด้วยไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวา นะครับตอนนี้มีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะครับนี่ นะครับตอนนี้มีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะครับบุ้งกีเป็นห้าฟันครับ นี่ ห้าฟันแบบไร้ข้างครับใบใหญ่เบิ่มนะครับส่วนระบบซีลกระบอกนะครับอันไหนรั่วเราก็ทำการเปลี่ยนให้เลยนะครับถ้าไหนยังดีอยู่ก็ใช้ของเดิมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นใบแท็กห้าสิบเซนนะครับพร้อมกับ เราทำนะครับการ เสริมเฟรมให้นะครับเพื่อไม่ให้มันแผะเช่นเคยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลักโซ่ นะครับแล้วก็ ล้อนำต่างๆไอ้ไม่ใช่ roller carrier ล้อนำนะครับก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่สีสัน นะครับทำให้ใหม่หมดอันนี้คันนี้เห็ดเบิร์ดคันนะพี่น้องเด้อทำสีภายนอกทั้งคันนะครับ แต้มแต้มนะครับดูระบบภายในนะครับก็มี ไอ้ไส้กรองนะครับเปลี่ยนให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอันนี้แบตเตอรี่ยังเป็นของแคทอยู่ครับ แบตเตอรี่แคทนี่แน่นอนเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นแบตเตอรี่แคทนะครับนี่อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆอู้งามครับ ภายในนะครับตัวนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับไม่มีสนิมล่ามเลยพี่น้อง ครับดูพื้น นะครับดูพื้นนะครับสะอาดสะอ้านครับ นี่นะครับ ดูสายไฟครับยังใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูระบบทาง ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ กล้องมองหลังนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับนี่ กล้องมองหลังก็ยังเป็นยี่ห้อแคทพี่น้อง นะครับกล้องมองหลังก็ยังเป็นยี่ห้อแคทนี่ครับ ของแท้เขาครับ ครับมาดูฝั่งทางด้านปั๊มไฮดรอลิกนี่นะครับปั๊มไฮดรอลิกนี้เราไม่ได้พ่นนะครับอันนี้เป็นสีเดิมๆนะครับเบิ่งพี่น้อง ไม่ไหม้เลยนะครับ ไม่ไหม้เลย นะครับ อันนี้ถ้าฟองน้ำตัวไหนไม่ดีเราก็ ติดกุให้เรียบร้อยนะครับนี่ ฝากระโปรงนะครับเสร็จสับนะครับลวดลายสติกเกอร์ สาม เอ็ม เช่นเคยครับไม่ต้องเบาดูพี่น้อง ทุกๆคลิป <laughs> สติกเกอร์ทำให้เสร็จสับเรียบร้อย นี่นะครับช่วงล่าง นี่นะครับ คาดออกแบบเกียงครับพี่น้องริมสปาเกตกันยังหนาๆอยู่เลยครับ นี่ดูครับ ดูกาดพี่น้อง นะครับรถใช้งานเดินมากเดินน้อยครับนี่ดูนี่ครับนี่ ครับนี่ยังเต็มอยู่เลยครับ ใบแท็กก็ยังหนาๆครับ ส่วนระบบบูชสลักต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัก ตูดกระบอกมุ้งกีนะครับแล้วก็ สลักโคนบูม นะครับกลางกลางบูมนะครับบูมต่ออาร์มนะครับรวมถึงชุดบุ้งกีชุดนี้ อัดบูทให้เรียบร้อยครับพี่น้องถ้าตัวไหนบูทยังแน่น บูทยังดีนะครับเราก็เสริมแผ่นชิมให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูระบบภายใน นะครับระบบภายในกันก็เช่นเคยอีกแล้วครับท่านนะครับระบบแอร์ฟิล์มนะครับ ติดให้ใหม่นะครับฟิล์มนี้เราติดให้ท่านเรียบร้อยนะครับก็เช่นเคยตัวนี้เบาะขาดครับพี่น้อง เบาะขาดครับ เราก็หุ้มหนังให้ครับนี่เป็นเบาะหนังครับ ขออนุญาต เปิดสวิตช์นะครับ นี่ หน้าจอขึ้นเป็นเมนู ขึ้นเมนูเสร็จก็มาเป็นระบบกล้องมองหลังนะครับเราก็จะปิดกล้องมองหลังออกไป นี่นะครับคันนี้อยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องครับ ที่สตาร์ทเครื่องไม่ได้กันพี่น้องฮ้อนครับเสียสายแอร์เขาอันนี้มีระบบโหมด eco นะครับโหมดประหยัดพี่น้อง นี่ เมนูนี่เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยครับ นะครับเมนูนี่เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อย ครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งนะครับเช่นเคย นะครับ ล้างสะอาดเป่าให้แห้งนะครับโอ้ ตึ๊บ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  วิทยุใส่ไหนได้นี่
ที่ต้องลื
วิทยุใส่ได้พี่น้องเปิด
คนที่พาขึ้นสวรรค์
เห็นไหมครับเรียบร้อย เปิดรถมาได้ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เดิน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 นั่งเดินง่ายครับ นะครับอันนี้ระบบแอร์นะครับใช้ได้ปกตินะครับ อ่า เป็นระบบวนนะครับเดี๋ยว ผมจะลองระบบ โอ้ยเริ่มเปิดไฟ เริ่มเปิดไฟนะครับโอ้ยเปิดไฟกันพี่น้อง อึ๊บ แอร์ เริ่มเปิดไฟนะครับ อึ๊บ ก็ระบบไฟ นะครับนี่พี่น้องเปิดเรียบร้อยครับ สว่างแจ้วครับทั้งสี่ดวงนะครับนี่ ครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ นะครับก็สำหรับตัวที่ด้านหลังผมนะครับย้ำเป็น สามหนึ่งสอง ดี นะครับ Make in Japan นะครับคันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่ะยาวเลยครับ อันดับแรกนะครับเราต้องถอดเกิบก่อนนะครับ เพื่อเป็นแบบอย่างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นกันอยู่ที่สิบไปเลยนะครับ ครับลองระบบออโต้ครับยกครับ โอ้พื้นคือเสมอกันแท้ เดี๋ยวขออนุญาตถอยสักหน่อยครับพื้นไม่เสมอ อาร์มครับ มุงกีครับ สวิงครับ ยาวเลยครับ โอ้เร็วครับ อันนี้เราตั้ง pressure ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับดูครับพี่น้อง อันนี้คือเราตรวจเช็คเรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นระบบ pressure นะครับเนี่ยดูครับ เห็นไหมครับเนี่ย นะครับ ไม่หลวมนะครับที่ดังก้องแก้งนี่จะดังฟันมันครับ อ่าครับ อันนี้สำหรับ สามหนึ่งสอง ดี โอ้เร็วครับพี่น้อง อันนี้ Make in Japan ทั้งคันนะครับ อันนี้เป็นรถมือสองจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเก้าชั่วโมงนะครับ อันนี้อยู่โหมด eco ครับ หรือว่าเราเรียกว่าอีกทีนึงก็คือโหมดประหยัดนะครับ นี่ โอ้เร็วครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาพื้นที่ ให้มันเสมอหน่อยนะครับ พื้นมันไม่ค่อยนิ่งอะไรครับ อ่ะนะครับ เร็วมาก เร็วได้ใจครับ เบรก ปล่อยครับ เบรก เบรกนะครับก็โอเคครับใช้ได้ เราลองระบบตัวเดินนะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ ครับก็สำหรับนะครับเจ้า Cat สามหนึ่งสอง ดี นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ระบบต่างๆนะครับหลังจากที่เราได้ทำการลองระบบนะครับก็ถือว่าเร็วนะครับระบบนี้เร็วใช้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบสวิงตัวเดินนะครับแล้วก็ระบบการทำงานนะครับแล้วเราก็ต้องมาเทสกันอีกทีนึงนะครับตอนที่ไปถึงบ้านคุณลูกค้านะครับว่าระบบ ขุดเป็นแบบไหนนะครับเจอดินหนักเจอดินแข็งดินเบาเป็นแบบไหนนะครับแล้วค่อยสรุปกันอีกทีนะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับเรามีทั้งแคทโกเบโคมัสุนะครับมีให้ท่านหลายรุ่นหลายราคานะครับก็กิ้งก้างสอบถามหาเราได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ